เราจะมาพิสูจน์ความเข้มข้นของน้ำยางนะคะ พี่สมศักดิ์ลองแกะดูค่ะ กลิ่นเป็นไงคะ
ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีกลิ่นเลย โอ้โหไม่มี
มันจะเป็นก้อนนะครับสีขาวนวล
สีขาวนวล
ไม่มีน้ำแทรกเลยนะคะ อันนี้มีดที่เท่าไหร่นะคะ
มันจะมีอยู่มีดที่สองครับ
อ่า ชั้นจะบอกเลยนะคะ
สองมีดครับครับครับนี่
ชั้นของยางจะบอกเลยนะคะ
นี่ครับ
ว่าเราไม่ได้จัดฉากค่ะ
ไม่ได้จัดฉากครับ ตัวนี้สองมีดฮะ
ค่ะ อันนี้
ไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่น
กลิ่นค่ะกลิ่นนุ่มนวลมากเลยนะคะ
ทีนี้ยางจะแข็งด้วย
ค่ะ
ยางจะแข็งมากเลยจับดูครับ
ค่ะ
ครับนี่แหละครับสองมีด
ค่ะ ไม่มีฟองใยบวบแทรกไม่มีน้ำแทรกเลยนะคะ
ไม่มีครับ
ดูนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะ
นี่จะแกะด้วย
ค่ะ อ่า
นี่ครับ
ค่ะจะเห็นไหมคะ
เต็มเลยครับ
อ๋อค่ะ
นี่ครับ เต็ม
มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจ
เอ ที เอ็ม ไหลตลอดสิบสอง
ครับครับผม
เดือน
ต้นเงินต้นทองครับรักษา
ค่ะ
บำรุงเอารักษานี่คือต้นเงิน
ท่านมีสวนยางมาหลายปีเจอแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์
ผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์เราได้
ค่ะ
YIC Nano
นาโนพลัส นาโนแคปซูล
Nano Plus ครับ
และก็ซูเปอร์ สาม เอส ขวัญใจเกษตรกรชาว
สปริงสปาร์คสปีด
ยางพารา ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ค่ะ <laughs> โอเค